สวัสดีครับ กระผมนายทวีสันต์ อริยชาติ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ แขนงวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หมู่ที่ 1 รหัสประจำตัวนักศึกษา 55207405148
กระผมจะมาอธิบายการใช้โปรแกรม Illustrator เทคนิคการสร้างรูปทรงแบบ การสร้างรูปทรงแบบสามมิติ สร้างรูปทรงสามมิติตามแนวลึก เป็นการเปลี่ยนแปลง object ปกติให้เป็นรูปทรงสามมิติ ด้วยการดึงรูปทรงออกไปให้มีความลึก หรือทำให้ object ดูหนาขึ้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. เลือก Object ขั้นตอนที่ 2 คลิกคำสั่ง Effect เลื่อนไปที่ปุ่ม 3D Extend and Bevel ขั้นตอนที่ 3 กำหนด option ต่างๆ ขั้นตอนที่ 4 คลิกปุ่มโอเค
ฉันยอม ไม่เป็นไร